รัฐบาลญี่ปุ่นสั่งยกเลิกการอพยพในเมืองนาฮาระซึ่งได้รับผลกระทบจากสารกัมมันตภาพรังสีรั่วไหลจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิในญี่ปุ่นเมื่อสี่ปีก่อนติดตามในรอบโลกวันนี้ค่ะ ชาวเมืองนาฮาระร่วมกันจุดเทียนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าได้เวลาย้ายกลับบ้านอีกครั้งหลังจากทางการญี่ปุ่นยกเลิกคำสั่งอพยพในเมืองนี้อย่างเป็นทางการเนื่องจากสี่ปีที่แล้วเกิดสารกัมมันตภาพรังสีรั่วไหลออกมาจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิซึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนักจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิทำให้ประชาชนต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นแต่ขณะนี้มีชาวเมืองนาฮาระที่กลับเข้าไปอาศัยในบ้านเพียงหนึ่งร้อยครัวเรือนจากทั้งหมด สองพันหกร้อย ครัวเรือนเนื่องจากยังกังวลความปลอดภัย